ชนะใจตนสำเร็จได้ทุกอย่าง นับเป็นหัวข้อธรรมที่ลึกซึ้งและเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเพราะการชนะใจตนคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของมนุษย์ขออนุโมทนาและบรรยายธรรมชุดนี้จำนวนสามสิบตอนในหัวข้อชนะใจตนสำเร็จได้ทุกอย่างด้วยภาษาที่เข้าใจง่ายเพื่อเป็นแนวทางในการฝึกฝนตนเองดังนี้ ชุดธรรมบรรยายชนะใจตนสำเร็จได้ทุกอย่าง ส่วนที่หนึ่งการสำรวจและรู้จักใจตนเอง ตอนที่หนึ่งชัยชนะที่แท้จริงคือการชนะตนเองชัยชนะเหนือผู้อื่นหรือชัยชนะทางวัตถุภายนอกอาจนำมาซึ่งความสุขเพียงชั่วคราวแต่ชัยชนะที่ยั่งยืนและมั่นคงที่สุดคือการชนะใจตนเองเพราะตราบใดที่เรายังแพ้ความเกียจคร้านแพ้ความโกรธหรือแพ้ความอยากที่ไม่สิ้นสุดเราก็จะไม่มีทางพบความสุขที่แท้จริงได้เลย ดังนั้นจงตั้งปณิธานว่าการพัฒนาตนเองคือสงครามภายในที่เราต้องเอาชนะใจตนเองให้ได้เป็นอันดับแรกนี่คือแก่นแท้ของการดำเนินชีวิตตามหลักธรรม ตอนที่สอง ใจคือสนามรบและตัวเราคือแม่ทัพใจของเราเปรียบเหมือนสนามรบที่เต็มไปด้วยข้าศึกคือกิเลสต่างๆเช่นความโลภความโกรธความหลงและตัวเราคือแม่ทัพที่ต้องบริหารจัดการศึกนี้ให้ชนะจงสำรวจดูว่าตอนนี้ใจเราถูกกิเลสอะไรเข้ายึดครองอยู่บ้างเรากำลังปล่อยให้ความเกียจคร้านหรือความฟุ้งซ่านมาเป็นนายเราหรือไม่การรู้เขารู้เราคือการเห็นกิเลสของตนเองอย่างชัดเจนจะช่วยให้เราวางแผนการรบการพัฒนาตนได้อย่างถูกต้อง ตอนที่สามสติผู้เฝ้าดูและทหารหาญแห่งใจสติคือความระลึกได้คือการรู้สึกตัวอยู่กับปัจจุบันขณะนี้คือเครื่องมือที่สำคัญที่สุดในการชนะใจตนเองจงฝึกสติให้เหมือนทหารหาญที่คอยเฝ้าประตูใจไว้ตลอดเวลาเมื่อใดก็ตามที่กิเลสความคิดชั่วร้ายอารมณ์ลบกำลังจะเกิดขึ้นสติจะปรากฏขึ้นเพื่อระงับยับยั้งไว้ได้ทันการมีสติที่ต่อเนื่องจะทำให้เราไม่เผลอทำสิ่งที่ผิดพลาดไปตามอารมณ์ชั่ววูบ ตอนที่สี่ความซื่อสัตย์ต่อตนเองการไม่โกหกใจการชนะใจตนเริ่มต้นจากการซื่อสัตย์ต่อตนเองอย่างที่สุดจงยอมรับความจริงว่าเรามีจุดอ่อนมีความบกพร่องและมีความคิดที่ไม่ดีเกิดขึ้นได้เสมออย่าพยายามโกหกใจหรือหาข้อแก้ตัวให้กับความผิดพลาดของตนเองการซื่อสัตย์จะทำให้เราสามารถมองเห็นปัญหาได้อย่างตรงไปตรงมาและมีกำลังใจที่จะปรับปรุงแก้ไขเพราะการยอมรับความจริงคือครึ่งหนึ่งของการแก้ไขปัญหา ตอนที่ห้าศีล เกราะป้องกันความพ่ายแพ้ศีลคือการรักษากายและวาจาให้เรียบร้อยคือการไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นนี่เปรียบเสมือนเกราะป้องกันที่จะทำให้เราไม่เสียท่าให้กับกิเลสในขั้นพื้นฐานจงตั้งมั่นในศีลอย่างเคร่งครัดเพราะหากกายวาจาของเรายังไม่บริสุทธิ์การฝึกใจให้สงบก็เป็นเรื่องที่ยากลำบากศีลจึงเป็นฐานที่มั่นคงในการชนะใจตนเองอย่างไม่ประมาท ตอนที่หก นิวรณ์ห้าข้าศึกตัวฉกาจที่ต้องกำจัดนิวรณ์ห้าคือกิเลสที่ปิดกั้นไม่ให้ใจของเราสงบและเห็นความจริงนี่คือข้าศึกตัวฉกาจที่เราต้องเอาชนะให้ได้ประกอบด้วยกามราคะ ความอยากได้ทางอารมณ์ พยาบาท ความโกรธ ถีนมิทธะ ความหดหู่ง่วงเหงา อุทธัจจกุจจะ ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ และวิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย จงเรียนรู้ที่จะรู้ทันและกำจัดนิวรณ์เหล่านี้เมื่อมันเกิดขึ้น ตอนที่เจ็ด อิทธิบาทสี่ พลังแห่งการขับเคลื่อนใจจงใช้หลักอิทธิบาทสี่เป็นพลังขับเคลื่อนให้เราทำตามเป้าหมายจนสำเร็จประกอบด้วยฉันทะ ใจรักที่จะทำ วิริยะ เพียรพยายาม จิตตะ จดจ่อใส่ใจ และวิมังสา ทบทวนปรับปรุง การชนะใจตนเองไม่ใช่เรื่องของอารมณ์แต่เป็นเรื่องของการมีวินัยที่ชัดเจนและมีพลังขับเคลื่อนที่ถูกต้องตามหลักการนี้ ตอนที่แปด โยนิโสมนสิการ การจัดระเบียบความคิดใจของเรามักจะวุ่นวาย เพราะความคิดที่ปรุงแต่งไปตามอารมณ์จงฝึกโยนิโสมนสิการ คือการคิดอย่างถูกวิธีคิดแบบมีเหตุผลคิดแบบแยกแยะข้อดีข้อเสียและคิดแบบรู้เท่าทันความจริง ไตรลักษณ์ การจัดระเบียบความคิดอย่างแยบคายจะช่วยลดความฟุ้งซ่านและความสับสนในใจทำให้เรามีสติและปัญญาในการตัดสินใจได้อย่างแม่นยำ ตอนที่เก้า อัตตัญญุตา รู้จักกำลังใจของตนเองอัตตัญญุตาคือการรู้จักตนเองอย่างแท้จริงจงรู้ว่าเรามีกำลังใจมากน้อยเพียงใดสามารถรับมือกับปัญหาอะไรได้บ้างและมีขีดจำกัดอยู่ที่ตรงไหนการรู้จักกำลังใจตนเองจะช่วยให้เราไม่ตั้งเป้าหมายที่สูงเกินจริงจนท้อแท้หรือไม่ตั้งเป้าหมายที่ต่ำเกินไปจนเสียโอกาสนี่คือการใช้ความเพียรอย่างฉลาดและไม่ฝืนธรรมชาติ ตอนที่สิบ สมาธิ การสร้างกองกำลังสำรองสมาธิคือการตั้งมั่นของจิตใจเป็นการสร้างกองกำลังสำรองให้กับใจของเราเมื่อเราฝึกสมาธิอย่างสม่ำเสมอใจจะมีความสงบมีความมั่นคงและมีพลังในการต่อสู้กับกิเลสได้มากขึ้นไม่ว่าเราจะเผชิญกับความกดดันความเครียดหรือความทุกข์ใดๆสมาธิที่ฝึกฝนมาอย่างดีจะช่วยให้เราตั้งหลักได้เร็วและไม่ถูกอารมณ์ครอบงำส่วนที่สองกลยุทธ์ในการเอาชนะ ตอนที่สิบเอ็ดการเอาชนะความเกียจคร้านด้วยวิริยะวิริยะคือความเพียรพยายามที่ไม่ย่อท้อเป็นพลังที่ใช้เอาชนะความเกียจคร้านจงจำไว้ว่าความเกียจคร้านเป็นบ่อเกิดแห่งความล้มเหลวทุกชนิดการเอาชนะมันได้หมายถึงการที่เรามีวินัยและมีความรับผิดชอบต่อตนเองจงฝึกเริ่มลงมือทำทันทีในเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วความเพียรจะค่อยๆกลายเป็นนิสัยที่แข็งแกร่ง ตอนที่สิบสอง ขันติการอดทนต่อความยากลำบากขันติคือความอดทนเป็นเหมือนเกราะเหล็กที่ทำให้ใจของเราไม่แตกสลายเมื่อเผชิญกับปัญหาจงฝึกอดทนต่อความเหน็ดเหนื่อยทางกายอดทนต่อความขัดใจทางอารมณ์และอดทนต่อคำวิจารณ์ของผู้อื่นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ล้วนสร้างขึ้นบนรากฐานของความอดทนที่ยาวนานผู้ที่ชนะใจตนคือผู้ที่สามารถอดทนรอคอยผลแห่งความเพียรได้ ตอนที่สิบสาม อัปปมาทะการไม่ประมาทในทุกย่างก้าวอัปปมาทะคือความไม่ประมาทเป็นการตระหนักว่าชีวิตมีความไม่แน่นอนและเวลาไม่เคยคอยใครจงใช้ความเพียรในการทำความดีอย่างเต็มที่และไม่ปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์การไม่ประมาทคือการมีสติในทุกการกระทำทุกคำพูดและทุกความคิดเพื่อให้เราไม่พลาดท่าให้กับกิเลสโดยไม่รู้ตัว ตอนที่สิบสี่ ปฏิสังขาการทบทวนและตรวจสอบตนเองการชนะใจตนต้องมาจากการทบทวนและตรวจสอบตนเองอยู่เสมอปฏิสังขา จงหมั่นตรวจสอบการกระทำของตนเองในแต่ละวันว่ามีส่วนไหนที่ต้องปรับปรุงแก้ไขมีอะไรที่ผิดพลาดไปหรือไม่การทบทวนตัวเองอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้เราเห็นจุดอ่อนและสามารถแก้ไขได้ทันท่วงทีทำให้ความเพียรของเราเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ตอนที่สิบห้ามรรคมีองค์แปดเส้นทางสู่ชัยชนะที่ยั่งยืนจงใช้มรรคมีองค์แปดเป็นเส้นทางแห่งชัยชนะที่แท้จริงตั้งแต่การมีความเห็นถูกต้องสัมมาทิฏฐิการมีความคิดถูกต้องสัมมาสังกัปปะไปจนถึงการมีสมาธิถูกต้องสัมมาสมาธิ การเดินตามมรรคมีองค์นี้คือการฝึกใจและปัญญาอย่างเป็นระบบทำให้เราไม่หลงทางและมั่นใจได้ว่าชัยชนะที่เราได้มานั้นเป็นชัยชนะที่บริสุทธิ์ ตอนที่สิบหกการเอาชนะความกลัวและความกังวลความกลัวและความกังวลคือภาพลวงตาที่ใจสร้างขึ้นมาเพื่อขัดขวางความเพียรของเราจงใช้สติและปัญญาในการแยกแยะว่าอะไรคือความกลัวที่เป็นเหตุผลและอะไรคือความกลัวที่ไม่มีมูลความจริงการลงมือทำด้วยความเพียรแม้จะมีความกลัวอยู่บ้างคือการแสดงออกถึงความกล้าหาญที่แท้จริง ตอนที่สิบเจ็ดการจัดการความอยาก ความอยากที่สร้างสรรค์ความอยากตัณหาเป็นบ่อเกิดของทุกข์แต่จงเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนตัณหาให้เป็นฉันทะความพอใจในการทำความดี จงใช้ความอยากในทางที่สร้างสรรค์เช่นอยากพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นอยากช่วยเหลือผู้อื่นอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆการจัดการความอยากอย่างถูกต้องคือการเปลี่ยนพลังงานด้านลบให้เป็นพลังงานบวกในการขับเคลื่อนชีวิต ตอนที่สิบแปดการเอาชนะความโกรธด้วยเมตตาความโกรธคือไฟที่เผาผลาญใจของเราให้มอดไหม้และเป็นความพ่ายแพ้ที่ชัดเจนที่สุดจงฝึกเมตตาคือความปรารถนาดีต่อตนเองและผู้อื่นเพื่อดับไฟแห่งความโกรธการแผ่เมตตาคือการใช้ความเย็นเข้าต่อสู้กับความร้อนของอารมณ์เมื่อใดที่เราสามารถยิ้มให้ความโกรธที่เกิดขึ้นในใจได้นั่นคือชัยชนะอันยิ่งใหญ่ ตอนที่สิบเก้าการเอาชนะความฟุ้งซ่านด้วยสมาธิความฟุ้งซ่านคือใจที่กระโดดโลดเต้นไปมาอย่างไม่มีทิศทางเป็นการสิ้นเปลืองพลังงานโดยเปล่าประโยชน์จงเอาชนะมันด้วยสมาธิคือการฝึกใจให้อยู่กับสิ่งเดียวอย่างแน่วแน่ไม่ว่าจะเป็นลมหายใจหรือการงานที่ทำอยู่การฝึกสมาธิเป็นประจำจะช่วยดึงใจกลับมาอยู่กับปัจจุบันทำให้เรามีสติในการทำงานและใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ ตอนที่ยี่สิบธรรมวิจยะการเลือกธรรมะมาเป็นอาวุธธรรมวิจยะคือการสอดส่องเลือกเฟ้นธรรมะที่เหมาะสมมาใช้ในการพัฒนาตนเองจงศึกษาและเลือกใช้หลักธรรมให้เหมาะสมกับปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่เช่นเมื่อมีอุปสรรคให้ใช้วิริยะเมื่อใจไม่สงบให้ใช้สติและสมาธิการมีคลังอาวุธคือหลักธรรมที่หลากหลายจะทำให้เราสามารถแก้ไขปัญหาและเอาชนะใจตนเองได้ในทุกสถานการณ์ ส่วนที่สามชัยชนะที่นำไปสู่ความสำเร็จและคุณค่า ตอนที่ยี่สิบเอ็ด ชัยชนะบนเส้นทางแห่งความดีความสำเร็จที่แท้จริงคือการชนะกิเลสและดำเนินชีวิตอยู่บนเส้นทางแห่งความดีจงใช้ความเพียรในการสร้างกุศลอย่างสม่ำเสมอไม่ว่าจะเป็นการทำทานการรักษาศีลหรือการภาวนาการชนะใจตนไม่ใช่แค่เพื่อตนเองแต่เพื่อการเป็นคนดีที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมและโลกใบนี้ด้วย ตอนที่ยี่สิบสองกัลยาณมิตรมิตรแท้ผู้ช่วยให้ชนะใจตนกัลยาณมิตรคือมิตรที่ดีงามที่จะคอยให้กำลังใจตักเตือนและชักนำให้เราเดินอยู่ในทางแห่งความดีจงเลือกคบคนที่ตั้งใจพัฒนาตนเองเช่นเดียวกับเราเพราะมิตรที่ดีจะเปรียบเสมือนพลังเสริมที่ช่วยให้เราไม่ล้มเลิกความตั้งใจและเป็นแรงบันดาลใจในการเอาชนะจุดอ่อนของตนเอง ตอนที่ยี่สิบสามมุทิตาชัยชนะเหนือความอิจฉาริษยามุทิตาคือความพลอยยินดีในความสุขและความสำเร็จของผู้อื่นนี่คือชัยชนะเหนือความอิจฉาริษยาซึ่งเป็นกิเลสที่กัดกินใจเราอย่างเงียบๆจงฝึกยินดีกับความสำเร็จของทุกคนอย่างแท้จริงการมีมุทิตาจะทำให้ใจเรากว้างขวางเป็นสุขได้ง่ายและไม่ตกเป็นทาสของความเปรียบเทียบที่ไม่สร้างสรรค์ ตอนที่ยี่สิบสี่อุเบกขาการวางใจในผลแห่งกรรมอุเบกขาคือการวางใจเป็นกลางอย่างมีปัญญาจงยอมรับความจริงว่าทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัยและกฎแห่งกรรมเมื่อเราทำความเพียรอย่างเต็มที่แล้วจงวางใจในผลลัพธ์ที่จะตามมาการมีอุเบกขาจะช่วยให้เราไม่ยึดติดกับความสำเร็จหรือความล้มเหลวมากจนเกินไปและสามารถรักษาความสงบในใจไว้ได้ ตอนที่ยี่สิบห้าอัตตาหิอัตโนนาโถ ความเป็นที่พึ่งแห่งตนอัตตาหิอัตโนนาโถคือการตระหนักว่าตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนการชนะใจตนคือการสร้างความสามารถในการพึ่งตนเองทั้งทางความคิดและการใช้ชีวิตเราไม่ควรหวังพึ่งพาโชคชะตาหรือผู้อื่นมากเกินไปจงฝึกฝนตนเองให้เข้มแข็งจนสามารถเป็นที่พึ่งให้กับตนเองและผู้อื่นได้นี่คือความสำเร็จที่ทำให้เรามีอิสรภาพที่แท้จริง ตอนที่ ยี่สิบหก ปฏิจจสมุปบาท ชนะใจด้วยการรู้เหตุผลปฏิจจสมุปบาท คือหลักการที่แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของเหตุและผลจงใช้ความเพียรทำความเข้าใจหลักนี้เพื่อที่เราจะไม่โทษสิ่งภายนอกเมื่อเกิดปัญหาแต่จะกลับมาแก้ไขที่ต้นเหตุคือความไม่รู้และความยึดมั่นถือมั่นในใจของเราการแก้ไขที่ต้นเหตุคือการชนะใจที่ฉลาดที่สุด ตอนที่ ยี่สิบเจ็ด สัจจะ ความจริงใจต่อความเพียรสัจจะคือความจริงใจความซื่อตรงต่อคำพูดและการกระทำของตนเองจงรักษาคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับตนเองว่าจะพัฒนาตนอย่างสม่ำเสมอความเพียรที่ประกอบด้วยสัจจะคือความเพียรที่หนักแน่นและไม่กลับกลอกความมีสัจจะเป็นคุณธรรมที่ช่วยให้เราได้รับความเชื่อมั่นจากผู้อื่นและเป็นพื้นฐานของความสำเร็จที่ยั่งยืน ตอนที่ ยี่สิบแปดความสุขที่มาจากการชนะตนเองความสุขที่เกิดจากการชนะใจตนคือความสุขที่บริสุทธิ์ไม่ใช่ความสุขจากการได้มาซึ่งวัตถุหรือชื่อเสียงแต่คือความสุขที่เกิดจากความสงบเย็นภายในจากการที่กิเลสถูกระงับไว้ได้จงให้รางวัลกับตนเองด้วยความสุขจากการทำความดีและความภาคภูมิใจในการเอาชนะจุดอ่อนของตนเองได้ในแต่ละวัน ตอนที่ ยี่สิบเก้าชัยชนะเพื่อการเป็นผู้ให้เมื่อเราสามารถชนะใจตนเองได้แล้วความสำเร็จของเราก็ควรถูกใช้เพื่อเป็นผู้ให้และเป็นประโยชน์ต่อโลกใบนี้จงใช้ความรู้ความสามารถและพลังใจที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นอย่างเต็มที่การให้ที่บริสุทธิ์คือการขยายชัยชนะภายในของเราออกไปสู่ภายนอกนี่คือความสำเร็จที่สร้างคุณค่าอย่างแท้จริง ตอนที่ สามสิบ นิพพานชัยชนะอันสูงสุดเป้าหมายสูงสุดของการชนะใจตนคือการเข้าถึงนิพพานคือการดับกิเลสและความทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิงแม้เราอาจยังไม่บรรลุถึงจุดนั้นแต่จงรักษาความเพียรในการเดินตามอริยมรรคมีองค์แปดอย่างไม่ลดละการที่เราไม่ยอมแพ้และภาคเพียรพัฒนาตนเองทุกวันคือการที่เรากำลังเดินหน้าสู่ชัยชนะอันสูงสุดแห่งชีวิตอย่างแท้จริง